สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่channel ของใบเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะมาสอนเพื่อนๆผสมดินปลูกแคคตัสแบบง่ายๆนะคะ คือมีคน request มาเยอะมากๆเลยนะว่า อยากให้สอนผสมดินวันนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้แต่งตัวสวยเพราะเพิ่งกลับจากออกเดตมานะคะ ไปดูหนังที่เพิ่งเข้าใหม่ก็คือสไปเดอร์แมนนั่นเองนะคะโหสนุกมากทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้ไม่ให้เสียเวลานะคะ คลิปนี้ไม่สั้นไม่ยาวเนาะก็เอาแบบง่ายๆ เอาไปใช้กันได้จริงนะคะ ทุกคนใช้อุปกรณ์ไม่กี่อย่างก็ได้ดินปลูกแคคตัสตามไปดูกันเลยค่ะ เหล่านี้คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ผสมดินในวันนี้นะคะ ทุกคน สูตรนี้ก็มีแบบง่ายๆเลยแค่นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะมาแนะนำว่าแต่ละอย่างคืออะไรกันบ้างนะคะ อันนี้คือ peat moss peat moss นี่ก็จะแบบให้ความชุ่มชื้นนะคะในดินเนาะ เป็นเม็ดขาวๆแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้หินภูเขาไฟเบอร์ 00 นะ นี่ ส่วนใหญ่ที่สวนจะใช้เบอร์นี้นะคะ ตัวนี้เป็นดินใบก้ามปูปั่นละเอียดนะ คือที่สวนเฟิร์นมีเครื่องปั่น หน้าตาแบบนี้เดี๋ยวเฟิร์นขึ้นให้ดูนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีเครื่องปั่นแบบเฟิร์นเนี่ยก็สามารถใช้ ตะกร้าตะแกรงร่อนเอาก็ได้นะคะ จะเป็นดินถุงปลูกต้นไม้หรือว่าดินใบก้ามปูก็ได้ แต่ที่สวนนะใช้ดินใบก้ามปูมาตลอดเลยนะทุกคน มันก็พอปั่นแล้วมันก็จะละเอียดแบบนี้นะคะ นี่เห็นปะ ละเอียดมากๆเลยนะคะ คือดินก็จะเน้นความโปร่งนะคะสำหรับแคคตัสเพราะเขาไม่ชอบแบบอุ้มน้ำ ส่วนนี้จะเป็นปุ๋ยออสโมโคสก็ใช้บำรุงต้นนะคะ อันนี้จะเป็นสตาร์เกิลจีนะคะ ทุกคนกันมดกันเพลี้ยกันแมลงนะคะ ที่สวนเฟิร์นอาจจะผสมไปในดินเลยนะคะ ทุกเลอะเทอะหน่อยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเฟิร์นจะมาบอกสูตรนะคะ สูตรก็คือจะใช้ดินใบก้ามปูนะ 10 1 2 ทุกคนก็ลองกะกะดูนะ
Okay.
3 4 5 แล้วเราจะใช้หินภูเขาไฟอีก 10 คือทุกคนถ้าปลูกเยอะปลูกน้อยอ่ะ ก็ ลองไปปรับสัดส่วนกันเอาเองนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดใครปลูกเยอะก็เพิ่มมากกว่านี้นะ อย่างสุดท้ายก็คือเพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์จะใช้ 2 ส่วนนะคะ 10 ต่อ 2ใส่ไปแค่นี้ เท่านี้นะคะ ปุ๋ยเนี่ยถ้าใครไม่ได้ใส่ตอนนี้ก็ไปใส่ที่ตอนปลูกก็ได้นะคะ ปุ๋ยนี้ลองกะกะดูนะทุกคน เอาตามที่เรา ผสมอ่ะ อันนี้เฟิร์นจะใส่ไปเท่านี้นะคะ แล้วก็ยา ใส่ประมาณนี้นะคะ ลองกะกะเอาดูนะ ก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนก็คนให้เข้าๆกันเลย พวกปุ๋ยพวกยาเนี่ยใส่เยอะไปก็ไม่ดีนะ ใครที่แบบที่บ้านมีพวกแมมเยอะนะ แบบว่าแมมเยอะมาก เลี้ยงแต่แบบขนกงขนแกะอะไรแบบนี้ เราก็อาจจะเพิ่มส่วนผสมของหินภูเขาไฟไปได้อีกนะคะ ก็คนๆๆให้เขาเข้ากันเลยนะคะ สูตรนี้จะไม่โปร่งมากนะคะทุกคน จะไม่โปร่งมากเท่าไหร่ เลี้ยงได้ทุกสายพันธุ์นะคะ แต่ถ้าชอบแบบเลี้ยงขนแกะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใส่หินภูเขาไฟเพิ่มก็ได้นะ เดี๋ยวเฟิร์นให้ดูใกล้ๆ ตรงนี้มันก็คือจะมียาสตาร์เกิลจีอยู่นะคะ มีปุ๋ย มีออสโมโคส มียาอยู่ทุกอนูเลยเห็นไหม จริงๆสูตรดินเนี่ยมีหลายสูตรมากๆเลยนะคะทุกคน บางสูตรก็อาจจะใช้มีพีทมอส บางสูตรก็อาจจะมีทรายอะไรแบบนี้ แล้วแต่สูตรแต่ละส่วนเลยนะว่าแบบการรดน้ำเราเป็นยังไง สภาพแวดล้อมที่เราเลี้ยงเป็นยังไงนะคะ อย่างสวนเฟิร์นเนี่ยจะรดน้ำค่อนข้างถือว่าบ่อย ถ้าเทียบกับสวนอื่นที่เฟิร์นเคยไปนะ ส่วนใหญ่ประมาณ 4-5 วันครั้ง ถ้าเป็นยิมโนก็ 3 วันครั้งประมาณนี้นะคะ การผสมสูตรดินก็เกี่ยวเนื่องกับการเลี้ยงดูของเราเนาะ ปรับให้เข้ากับการเลี้ยงดูของเราเองนะคะ ทุกคน อาจจะไม่ใช่สูตรนี้ที่แบบดีที่สุดที่ หาได้ อาจจะไม่ใช่สูตรที่เฟิร์นแนะนำที่ดีที่สุดหรือว่าอะไรแบบนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะคะสำหรับวันนี้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ลองไปผสมดินที่บ้านกันดูนะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ